สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ ตอนนี้ผักชีก็ เริ่มโตแล้วนะคะ อันนี้เพาะ แล้วก็ ไว้ตากแดดเลยนะคะ ตั้งในที่แดดนะคะ แดดส่องประมาณสัก2 ชั่วโมงนะคะ ตรงนี้ ต้นสวยมากเลยนะคะ ขึ้นสวยมาก อันนี้ก็เป็นวิธีที่ เพาะแล้วก็เกิดขึ้นได้ไวนะคะ เพียง2 สัปดาห์นี่ค่ะ ต้นสูงขนาดนี้แล้วนะคะ เริ่มแตกใบแฉกแล้วนะคะ อันนี้ก็ ต้องหัดปลูกไปเรื่อยๆนะคะเมื่อก่อนนี้เพาะเป็นเดือนก็ไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็2 สัปดาห์ต้นสูงขนาดนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ประมาณ3 นิ้วแล้วนะคะ ส่วนอันนี้10 วันนะคะ นี่ค่ะ หอมอวบใหญ่น่ากินจังเลย ต้องหาอะไรมา ทำกิน อันนี้ก็เป็นมะเขือนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามะเขืออะไรนะคะ เริ่มติดดอกแล้วนะคะ ก็หวังว่าคงจะได้กินนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นผักเพลที่บ้านแรงพยอมตัดกิ่งเขาออกมานะคะ นี่ค่ะ เขาแตกขึ้นมาใหม่กำลังสวยเลย ถ้าเรา อยากให้เขาไม่มีดอก อันนี้เริ่มจะมีดอกนะคะ เราต้องเด็ดออกนะคะ ถ้าเราไม่เด็ดออก เดี๋ยวเขาออกดอกมาแล้วก็ต้นเลี้ยวปี๊ดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าออกดอกแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวต้นเขาจะโทรมนะคะ ต้อง คอยตัดออกนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เก็บกินเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูสวนนะคะ หูงามดีจังเลย ได้น้ำบ้างไม่ได้น้ำบ้างนะคะ ว้าวรากทะลุกระถางแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ ถ้าสุขภาพดี ไม่เป็นอะไรเดี๋ยวก็จะนำมาปลูกนะคะ จะปลูกในรั้วบ้านนะคะเมื่อวานนี้ก็ต่อ ท่อสปริงเกอร์ไว้แล้วนะคะ ก็ถ้าปลูกในร่มเขาอยู่ได้นะคะ ก็จะได้ดีเหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกับพริกขี้หนู หรือที่เขาเรียกว่าพริกชี้ฟ้านะคะ อันนั้นอยู่ในร่มแล้วจะไม่ค่อยมีเมล็ดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นผักชี อันนี้ลองทดลองเอาหอมมาปลูกนะคะ อันนี้แตกเป็น2 ต้นแล้วนะคะ อันนี้เป็นหอมแขกนะคะ ที่ทดลองปลูก อันนี้ก็เป็นผักชี อันนี้ก็เป็นกระหล่ำปลีนะคะ ไม่รู้ว่าจะห่อหรือไม่ห่อนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องย้ายไปบำรุงใหม่ ก็ปลูกไว้พอได้เก็บกินบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ต้องซื้อ ส้มจี๊ดของบ้านไร่วังพยอมสุกอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องเก็บเม็ดเพาะนะคะ ดกมากๆเลยตั้งแต่ลง นำลำต้นเขามาลงดินนะคะ ออกจากกระถางมาลงดินดกมากๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นผักปลังนะคะนี่ค่ะ ปล่อยให้เลื้อย เพราะว่าเขาเริ่มมีลูกนะคะ ติดดอกแล้วก็เริ่มมีลูกนะคะ นี่ค่ะ ลูกเขาดกมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เริ่ม มีเมล็ดดำออกมาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขยายพันธุ์แล้วก็เอาไปปลูกในสวนคุณตานะคะ ก็คือ อันนี้ก็อยู่ในถุงดำใหญ่นะคะ ที่บ้านไร่วังพยอม ได้เปลี่ยนถุงจากที่ FC เอามาให้นะคะ เขาบอกว่าเป็นผักปลังใหญ่นะคะนี่ค่ะ ก็ปล่อยเขาให้เลื้อยไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้ตัดได้ทอนนะคะ เพราะว่า ต้องการให้เขาออกเมล็ดที่เยอะๆนะคะ เพราะบ้านไร่วังพยอมเป็นคนที่ปลูกผักปลังไม่เคยจะ ได้เจริญเติบโตงอกงามเลยนะคะ นี่เพิ่งมีตอนนี้นะคะ ที่เรียกว่า เถายาวแล้วก็มีลูกดกเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกะเพรานะคะกะเพราโบราณนะคะ ก็ ปล่อยเขาไว้ให้เป็นเมล็ดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปลูด เมล็ดออกแล้วก็ปลูกที่อื่นนะคะ พริก กับกะเพราอย่าปลูกรวมกันนะคะถ้าไม่อย่างนั้นพริก จะมีแต่ หนอนเด้งนะคะ กินหมดเลยนะคะ เพราะว่า แมลงวันทองนี่จะมาอยู่กับ กะเพรานะคะ แล้วก็ จะวางไข่กับขั้วดอกพริกนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ดูพืชผักสวนครัวของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ